สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโชคชะตาราศีของคนที่เกิดปีมะโรงนะครับ ในหัวข้อของ มิตรและศัตรู ของคนปีมะโรง มิตรและศัตรูของคนปีมะโรง คนที่เกิดปีมะโรงโดยตามหลักพระพรหมศาสตร์หรือตามหลักพระพรหมชาติท่านว่า คนปีมะโรงจะเป็นคนที่มีบริวารมาก หากไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ให้อยู่ในขอบเขตให้ได้ จะเกิดปัญหาตามมาอย่างแน่นอนนั่นก็คือ บริวารอาจเกิดความไม่พอใจ หรือสร้างปัญหาในการงานได้ นอกจากเรื่องของอารมณ์แล้วต้องระมัดระวังในเรื่องของ คำพูดคำจาที่ชอบพูดเชือดเฉือนหรือกดดันผู้ฟัง ซึ่งเท่ากับเป็นการสร้างกระแสกดดันให้กับผู้ฟังหรือฝ่ายตรงกันข้าม ได้ให้บรรลุถึงจุดระเบิดได้ไม่ยาก ดังนั้น ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวหรือปัญหาของผู้อื่น ย่อมจะเป็นการดีกว่า แต่อย่างไรก็ตาม อย่าให้ถึงกับต้องปล่อยปละละเลยหรือไม่ดูแลเอาใจใส่ ตามเกณฑ์โชคชะตาของคนปีมะโรงนั้น มิตรและศัตรูมักจะมาจากคนรอบๆข้าง มากกว่าคนที่อยู่ไกลๆ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเครือญาติหรือเพื่อนร่วมงานตลอดจนผู้คนในสายงาน การจะใช้เป็นมิตรหรือศัตรู ย่อมขึ้นอยู่กับคำพูดและการกระทำของเจ้าตัว ดังนั้นคนเกิดปีมะโรงแม้จะรู้อะไรดีๆหรือรู้อะไรลึกๆหลายๆอย่าง ตลอดจน รู้เท่าทันคนอื่นๆก็ต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปตามเรื่องราว ย่อมช่วยให้ท่านไม่ต้องมาปวดหัวหรือวุ่นวายกับคนรอบๆข้าง ปีที่เป็นมิตรกันได้แก่ คนที่เกิดปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ กับคนที่เกิดปีชวดหรือปีหนู คนที่เกิดปีมะโรง กับคนปีเถาะหรือปีกระต่าย คนที่เกิดปีมะโรง กับคนปีมะโรง คนที่เกิดปีมะโรง กับคนที่เกิดปีมะเมียหรือปีม้า คนที่เกิดปีมะโรง กับคนที่เกิดปีมะแมหรือปีแพะ ครับผมสำหรับ ในเรื่องของมิตรและศัตรูของคนปีมะโรง ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ในครั้งต่อไปเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางของคนปีมะโรง แล้วก็วาสนาของคนปีมะโรงครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ ให้เกียรติติดตามรับฟัง ขอความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นกับทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ